สบายดีพี่น้องครับเฮ็ดหยังคุณแม่
พิงไพ่จ้ะ
<laughs> เอาพี่น้องฮอดคันได้แล้วครับ
ขันแล้วลงหมอแล้ว
เบิ่งหน่อยอ๋อเอาขี้ดินมาหยังมานี่ อืม
ว่าจะว่าใส่น้องกินกู เนาะ เป็นตาตีอะไรเนี่ยเนาะ
มาพี่น้องวันนี้ก็ถึงขั้นครัวแล้ววันนี้ อ้อมขึ้นมายังนี่แม่
เออแกงอ่อมแกงขั่ว
อืม ป๊าดหัวยังนั่น
ตะข่า
<laughs> หัวเขาเลยว่ามันหัวมัน อืม
หัวข่า
นึกว่ามันหัวกันกระแตกระลอกกันเนาะ
ใส่น้ำปลาแดก
ไอ้น้ำปลาแดก บรรยากาศพี่น้องเอ้ยวันน่ะ ข้างเงียนหน่อย
ทอดกระแต
อืม หืม อะไรมานาน้อย อืม มันก็สบายดีเด้อล่ะพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดครัวแบบนี้ที่เฮาก็ได้สบายสบายบ้านนอกเฮาเนาะแต่มีพี่น้องถามอยู่ว่าคันแม่นฤดูฝนน่ะสาวมน
โอ้ยข่อยสิบ่ได้มาอ้ยู่เพียงฤดูฝนข่อยก็อยู่ไทยพู้นละเนาะ
โอ ย อืม ฤดูฝนบ่ค่อยกับเมียแล้วล่ะพี่น้อง
อืม ข่อยอยู่จักมือแล้วแต่อารมณ์ข่อยเด้อข่อยจักเมื่อข่อยก็เมื่อโลดนี่
อืม
อืม
อันนั้นใส่อะไรอ่ะ
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว อืม
แล้วแต่อารมณ์ได้ ข่อยมานี่ข่อยมาอยู่นี่ข่อยบ่อยากเดือดร้อนพ่อแม่บ่อยากเดือดร้อนน้องนุ่ง
อืม
ไปเศร้าไปอยู่น้ำเขาเลย เขาสิมาด่าข่อยขนาดกูอยู่แต่กูเขายังด่า
อืม อืม
อืม บ่ได้มักทำความเดือดร้อนให้ผู้ใด ใส่เงินกูเองถือเขาเจ้าด่าอีกโอ้ย
นี่มัน มันสบายใจไหมอยู่จั่งซี้
เสียเปรียบเรียบหน้า อืม
พี่น้อง คนดูมันดำนี่เป็นน้ำข้าวคั่วเด้อพี่น้อง เอามันขึ้นมากวนแบบนั้นบัดทีนี้
เมื่อยเลยพามือสิฟาด ผู้ใดก็ได้เอาไปเลี้ยงให้เด้อเมื่อยแล้ว มันดื้อแล้วมานาน
อืม
มันเล่นขี้ดินทรายขี้ดินเชยนะ
อืม
อืม
เอาพี่น้อง สบายดีพี่น้อง มา
เอฟซีก็ว่าว้าวได้ เรื่องกินข้าวกินน้ำบ่เกียมบวงเกียมหยัง
เออขอโทษครับลืม
เขาแห้งเห็ดให้เขาเว้าเนาะ
อืมตัดออกก็ได้เอาสั่นเอามา
ข้าวก็ยังบ่เกียมน่ะจักสิกินกับหยัง
เอาที่ใส่อยู่นี่
กูถามแน่กินบ่กินข้าวว่าจังเฮ็ดแนวนั้น
<laughs>
ฮะเจ้าว่าพร้าวแท้ๆ
โอ้ยจากลืมมาแม่
เออ จะใส่กูอีกป่านนี้บอก
ขอใส่เด้อเออยี่
เออ
วัดใส่ข่อยแกงใส่ เอากระถาวัดดีตอนกล้องเขามา
กินโลดแนวมา
สบายดีพี่น้องครับนะพี่น้องเฮาเดี๋ยวถ่ายรูปไปลงเฟซก่อน ก่อนถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ อืม เออผักกระแยงเป็น มาประดับขอดที่เราผักกระแยง งามบ่พี่น้อง มาพี่น้อง ออม กระรอกไง มาแม่กินบ่
อือเขาบ่อยาก
อืม
เขาสิกินข้าวปุ้นเถอะ
เดี๋ยวแย่งไฟไฟเนี่ยก็ได้เดี๋ยวทำน้ำมือ
บ่บ่บ่มันสิมืดมาแต่ไสบ่
เดี๋ยว
เออพกให้เงินนี่เก็บหน่อยเด้อนี่ขยะนี่
อืม เปิดแฟลชเอาเด้อพี่น้องมันอยากมืดเนี่ย
นั่งเผาหม้ออีกก่อน
อืม
แล้วบ่เป็นดอกพี่น้องเอ้ย
ข้าเนี่ยติดหลอดไฟอยู่มันเลยมืด
มันเมื่อยแห้งอะดิ โอ้เนาะหกให้เงิน แต่ละมื้อแต่ละวัน มื้อนี้ไข่เนี่ยบ่ลมบ่หนาวปานใดเว้ย
อืม
หนาวแต่ตอนเช้าเนาะ
อืมอืม
ยามแลงมาผัด
อืม
บ่หนาว
อืม
มันแจ้งอยู่
เราอยากให้พี่น้องเบิ่งหน้าชัดๆนะ
อืม
พี่น้อง
ปุ่นจักแซ่บอยู่บ่ เห็นแล้วก็ซื้อซื้อสะซื้อทราย
แซ่บเนาะ โอ้ ลูกหาเรียนนี่บ่ขึ้นเฮียน
สองจับสาวพัน
พี่น้องว่า อืม ผักอีหยัง แม่ค้าไม่ยัดให้อยู่ในอยู่ในตลาด
เจอ
พี่น้องลึงมาด้วยล่ะก็มาหน้าในหน้ากล้อง
ดูเท่าไร อืม
พี่น้องจะลึงหมด
ดูแห้งดีมานานอย่าเล่นนะกูสิจับมึงอาบน้ำมึงนี่เด้อถ้ามึงเล่นน้ำเย็นนะเด้อ
อืม
เบิ้งกันเนาะเบิ้งพามันแสบมันเบิ้งเบิ้ง
อืม
เบิ้งนะ ไม่ อืม
เนี่ยภาพมันง่ายไม่พอว่าพอนั่นสิไข่เขาเก่าอีกกันบ่
มันเลื่อนตา มันแทงตา เอฟ ซี มันแจ้งอยู่ก็ยังว่ามันแจ้งอยู่
นี่
โอ้โหยอดเลย
แต่สายตาเขามันมืด
มันบ่มืดมันแจ้งแจ้งแปลงเลยแหละ
อืม
มันมีแฟตมันมีไฟ ปุ่น
เว้าซื่อๆแต่คันได้ติดอยู่หลอดไฟเนี่ยบ่ได้ติดดอกซื้อแบบเสียบปลั๊กมาแล้วก็มาห้อยไว้เนี่ยยามเห็นต้องกินเอาแต่ว่ามื้อนี้คือบ่ค่อยหนาวหรอกยามมื้อคืนบัดนี้
อืมปกติอยู่บ่ได้เลยทำแบบนี้
อืม แฮมมาเดี๋ยวกินหยัง
มันข้าวปุ้น
อืม
คือข้าวปุ้นชอบทำเราจะน้ำข้าวปุ้นจับหนึ่ง
อืม หันมือขอสวดเลยพี่น้อง
มันหนาเสียดกินเอง
อืมแซ่บไหมมันรสชาติบ่คือหนูเด้มันมีกลิ่นของเขาอีกแบบหนึ่ง
มันมีเครื่องออมจบเจือ
อืมกินแต่มันบ่ได้เหม็น
มันบอกคุยบ่
อืมบ่กุยมันแซ่บเอาสิมาประดับก่อนกันเนี่ยมีแต่ถ้วยมันโคโลมันก็บ่งามพี่น้อง
ไปไปไปแม่พาไป
อืม
อืมเอาไปแล้ว
มีแต่กี่ดินเด้อจัดการเด้อ
กินข้าวก็บ่แซ่บดอก
อืม
ลึกเลย
เขาเป็นแบบนี้แม่พี่น้องเข้าใจอยู่หรอก
ลมมือเลยเนาะกินยังก็บ่แล้ว
บ่แม่ก็พ่อเนี่ยอืมตายอ่ะ
ดื้อดีเนาะไปหาคนบ่ได้เรื่องเป็นอะไรเขาสร้างตายหาเลย
ไปสิไป ไปสิไปนอนวัดเด้อแบบนี้นอนรถสองคนมันจะเอามายัง
ไปอยู่น้ำยายหมอนนี่ยายหมอนจมขนาดเลยแบบนี้อยู่ไม่ได้เลยแหละ
อืมเขาจะ บอกว่าจะไปขอนอนอยู่วัดดอก
นี่แหละสาเหตุเป็นยังจะออกมาเสาเฮือนอยู่แบบนี้แหละกันหมูสั่งเจ้าของ
เอาเว้าหยอกน้ำมันเนาะ
เฟียฟู
อืมอือ
จีนมฟีฟูจีนมฟีฟูจีนมเฟียฟ
อืม ความหมายูว่าพ่อแม่บ่ไปเฮ็ดให้บ่หยังเด่นบ่แม่นเจ้าของกิน
จีนมจีนม
เอาไปตุ๊กตากินพี่น้อง
จีนมฟีฟู
เฮ้ยนม
นั่นน่ะนะ
มันกวดนมอยู่ในตะกร้าข้างเทิงนะ
อ๋อ กาก้า
เออตะกร้าข้างบนนะ
อืม
ตะกร้าข้างบน
กาก้า
ข้างบน
ข้านน
ไปเอามา
ตามา
ไปเอามาแม่บอกค่ะ
ขึ้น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 
ใครอันเนี้ย
อะไรก็กันนู่น
บอกดีๆแหละมานี่ดูจะไปใกล้พ่อนะพ่อกินข้าวอยู่อืม
อืมเราบ่สนใจหรอก
นั่งลงอืม
ผมบอกยาก
อาบน้ำ
อืม
ฮะอาบน้ำ มานะอาบไหม หืม
คนนึกว่ามันเอาหยังใส่หัวข่อยก็เลยปัดมัน
ฮะ
คนนึกว่ามันเอาหยังใส่หัวข่อย
คนอาบพอน้ำแล้วแม่เบิ่งดูใส่หมวกมาใส่ว้าโทษฮิโนะฮิโนะเออฮิโนะนี่ อืม
อืม มาเป็นอย่างเรื่อง อืม
อืม อืม อืมแม่เผาหม้ออยู่แล้วน่าจะขึ้นมันบ่หนาวปานใดดอกมันค่ะแม่มนพ่อเพชรพ่อเพชรแม่มนใส่พ่อเพชรใส่พ่อเพชรนี่พ่อเพชรอยู่ไหนไหนพ่อเพชรหืมมะนาวอยู่ไหน
จับ
ไหนแม่ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ให้ยกกินมาเนี่ย
บอกของนั่นนี่จะจะว่าเขาอยากถ้าเอากินเองนะแม่จะให้กินนะแต่ถ้าไปให้น้องเล่นตุ๊กตานะไม่ได้รู้เปล่านมมันแพง
อืม
เออไม่ใช่จะไปเทใส่ปากเขาเขากินไม่เป็นรู้เปล่าน้องกินไม่เป็นฟังแม่พูดเออ
มันเลอะที่นอนด้วย
เออ คนเดียวนี่เอาเบ้าเพียงมาเลยอ่ะดึงดึงสะดึงขึ้นอ่ะอ่ะดึงสะดึงลูกอ่ะดึงอืดอืดช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยอืดอืดอ่ะดึงนะไหมโอ้ยกูไม่ได้กินข้าวแล้วกูไม่กินแม่ดอกเศร้าละเศร้าอยากแล้วอืม
คลิปนี้ดราม่ากว่าแท้
ไม่ไง
<coughs> ดราม่ากว่าแท้คลิปเนี่ย
เป็นไง
ทำผัวไม่พ่อไม่สนใจลูก อืม
ก็มันเป็นเรื่องปกติ
อืม
อืม
ถ้าสนใจลูกคงจะตั้งชื่อว่าพ่อเอาลูกเอาเอาแนวกินมาตั้งโชว์กล้องเนาะ
อืม
บ่ต้องใช้ว่าโชว์กินเนาะ
อืม
อืมเพราะว่าโชว์กินก็คือต้องกินมันบ่
เออ
อืม
ไม่ได้ทำคลิปเอาใจลูกนี่ <laughs> มันคนละอย่างใช่ไหม
<laughs> ถ้าเกิดดราม่าแบบนี้ก็แสดงว่าต้องเปลี่ยนชื่อคลิปว่าเอาลูกแล้วเอากับข้าวมาตั้งโชว์
อืม
อืม
ไปมาขนของก่อน
อืม
จ้ามันน่าเออแนวกินมึงเต็มเลยนี่นะเออทั้งข้าวผัดทั้งขนม
อืม
อืมตายละ
ขอตัวขอไปเลยไปต้องขอบอกตลกให้พี่น้องฟังเลย
ไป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 มามามา
แต่มันมันจะเอานมไปเทได้การ์ตูนกินนะพวกใครเลยบ่เอาให้ความหมายอืมมันกินว่าได้ว่าดอก อืม อืม อิ่ม อืมอืม อืมแซ่บดีไหมน้อง ก็แซ่บตาเขาเบิ่งแฟตหลาย
เด็กขวดนมอยู่บ้านแม่ล่าง น้ำออกแม่ล่างให้ก่อนเออ
อืม มันก็เจ้ากินนะพี่น้องมากวนหอยแล้ว
มาเร็วๆมาเร็วๆ
อืม อืม
ชอบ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 